สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้มีโอกาสได้คุยกันกับพี่แหวนครับ พี่แหวนเพิ่นก็เลยบอกความฝันให้ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ไปเจอกันโดยบังเอิญอยู่แผงลอตเตอรี่ครับบ่าวหน่องก็เลย อันเห็นเพิ่นหยิบเลขเพิ่นหยิบเลขมาสามหาง เพิ่นหยิบเลขมาสามหางบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่า เป็นเลขอีหยังบ่าวหน่องก็เลยถามเพิ่นก่อน ได้เลขตัวใดเพิ่นก็เลยเอาลอตเตอรี่ให้เบิ่งเห็นอยู่สามหางบัดนี้ ถามไปถามมาบ่าวหน่องก็เลยว่า ได้เลขชุดนี้มาแต่ไสเพิ่นบอกว่า พี่ฝัน ฝันก็เลยมาซื้อไว้ว่าซั่นอ่ะความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขที่ถือหรือบ่ถืออันนี้ก็มีผู้ใดบอกได้ครับบ่มีผู้ใดบอกได้บ่มีผู้ใดกำหนดได้ว่าเลขสิมาตัวใดคันฮู้ขนาดนั้น ก็คงจะถูกกันไปหลายล่ะเนาะครับเนาะหลายคนก็บอกว่า อันเลขล็อกเลขหยัง อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้แต่ว่าเห็นเขาเว้ากันบ่าวหน่องก็ว่าบ่สนใจไผสิล็อกสิเลิกหยังก็สร้างบ่สนใจหาเอาเลขเฮาดีกว่านะครับเนาะอ่ะนี่เพิ่นฝันเพิ่นว่าฝันมาได้สองคืนล่ะฝันมาได้สองคืนล่ะเพิ่นบอกว่า เพิ่นนอนอยู่ดีๆนี่ล่ะนอนอยู่ดีๆเหมือนกับพื้นพื้นนี่เปียกไปหมดเลย แต่ตอนแรกก็บ่ได้คิดหยังก็ตอนแรกก็คิดว่าคงคงคงจะเป็นเหงื่อเฮาที่มันออกจากจากโตเฮาล่ะมันเปียกพอบัดนี้ เพิ่นก็เลย เบิ่งอีกรอบหนึ่งเพิ่นว่าปะมันแม่นบ่ล่ะมันคือเปียกแห้งแท้เพิ่นว่าแล้วนี่เพิ่นมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเพิ่นว่านอนอยู่ดีๆเลือดก็ไหลออกเต็มโตเลยว่าซั่นเลือดไหลออกเต็มโตแบบยกแขนขึ้นจังซี่ยกแขนขึ้นนี่เลือดนี่ไหลติ๊ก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 สองข้างเบิ่งขาเบิ่งโตเบิ่งกันนี่เบิ่งหน้าก็ลุกขึ้นไปส่องกระจกเลือดก็ไหลเต็มเลยว่าซั่นนอนอยู่ดีๆเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นเพิ่นก็เลยมาเว้าให้อันคนฟังเพิ่นก็ว่าปะมันก็เป็นฝันดีนะฝันแบบนี้เพิ่นว่าฝันว่าเลือดออกนี่บ่แน่ได้อาจสิรับสิอาจสิได้โชคเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นก็เลยว่าจักสิแปลเลขจังไดบ่าวน้องเอ้ยเอื้อยก็แปลเลขบ่เป็นดอกเอื้อยก็เลยว่าเบิ่งเอาในตำราฝัน แต่ว่าเอื้อยเน้นก็คือเลขอายุเพิ่นว่าเอื้อยเน้นอายุก็คือสี่สิบแปดอันนี้คือเน้นเน้นอายุเพิ่นว่าซื้ออายุนี่ซื้อไว้หลายอยู่เพิ่นว่าซี่นะบัดนี้เพิ่นก็เลยมาเบิ่งในตำราฝันเพิ่นมาเบิ่งในตำราฝันเออมันก็เป็นเลขโดนใจ เห็นแล้วโดนใจเลย เลขอันในในทำนายฝันนะที่เพิ่นเบิ่งนะ อ้าวเพิ่น เพิ่นซื้อลอตเตอรี่สามหางเด้อครับเด้อ ที่เห็นกัน ก็คือหางแรกก็คือ โอ้ สี่สี่แปดนี่ซื้อเน้นๆอยู่แล้วแต่ว่าเลขแปลจากฝันมีอยู่สามหางเด้อ ลงท้ายด้วย เจ็ดห้า เจ็ดแปดแล้วก็แปดหก อันนี้คือเลขที่ลงท้าย สองตัวลงท้ายนะถ้าเป็นสามตัวเด้อ สองเจ็ดห้า สามเจ็ดแปด เจ็ดแปดหก นี่คือ เลขที่ตีออกมาจาก ความฝัน เพิ่นเบิ่งในตำราเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งในตำรา แต่ว่าที่เพิ่นมักแฮงก็คืออายุครับสี่สิบแปด ตัวนี้จะซื้อไว้หลายซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบนำ แล้วก็ ลงท้ายด้วยเจ็ดห้า เจ็ดแปด แล้วก็แปดหกนี่ ซื้อไว้อย่างละบ่หลายดอกเพิ่นว่าจั่งซี้นะก็ซื้อไว้พอได้ลุ้น เพื่อเพื่อ เพื่อได้รางวัลอย่างอื่นเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพื่อได้รางวัลอย่างอื่นเอา ก็ลองคิดพิจารณานะครับเด้อ เลขพี่แหวนครับผมฝันว่าเลือดออกเต็มโตเลย อายุพี่แหวนสี่สิบแปดปี เลขเพิ่นเขียนให้มาก็คือ สองเจ็ดห้า สามเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดแปดหก เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง เพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะกับพี่แหวนเพิ่น อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับแม่นบ่หลายคนก็ว่าเดี๋ยว มื้อใดบ่าวหน่องสิขอเลขตะไคร้ บ่าวหน่องว่าเดี๋ยวก็คงอีกสักพักเดี๋ยวให้บ่าวหน่องไปซื้ออัน รถให้เพิ่นก่อน จิไปซื้อรถมามาไหว้เพิ่นแล้วก็จังสิขอต่องวด ไปเบิ่งรถอัน แมคโครก่อน เพราะว่าได้รถดำมาแล้วเหลือรถแมคโคร บ่แน่เพิ่นอาจอยากจะได้อยากได้รถแมคโครก็ได้เนาะแต่ว่าก็บอกบอกเพิ่นไว้แล้วว่าคัน คันถืออีกงวดนี้ ที่ผ่านมานั่นล่ะเดี๋ยวสิซื้อรถมาให้อีกคันหนึ่ง ก็ได้เก้าศูนย์ทะเบียนรถเพิ่นล่ะเก้าเก้าศูนย์นั่นล่ะ หลายคน ก็มักหลายคนก็บ่มักเพิ่นว่าบางคนว่า มันออกดูแหละเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ออกดูแฮง แต่ออกมาอีกอีหลีครับผมแต่ก็งวดนี้บ่แน่เนาะครับเนาะอิหยังมันเกิดขึ้นได้เบิดเละ แม่นบ่ผู้ใดได้เลขตัวใดอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกกันนำ บอกกันนำนะครับเนาะคันผู้ใดสิเว้าฝัน หรือผู้ใดสิบอกฝันบ่าวหน่องก็ เขียนความฝันลงแล้วก็บอกอายุคนฝันนำแน่เพราะว่า คันเว้าฝันไปแล้วบ่มีอายุเพิ่นก็จะถามหาจังซี่นะ บ่าวหน่องก็จักสิว่าจังใดบางคนมาคอมเมนต์ก็ อันบ่บ่บ่บอกอายุจังซี่นะเขาก็เลยแปลบ่ได้เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอามาบอกลงช่องให้เลย ผู้ใด พิมพ์ความฝันมา ลงในช่องบ่าวหน่อง อย่าลืมนะครับเด้อ อายุ คันฝันอยู่ในบ้านคันเกี่ยวฝันเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ ให้เขียน ทะเบียนบ้านแล้วก็ทะเบียนรถ ใส่ลงนำ เอาให้ครบนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นว่ามันจังสิได้เอามาประกอบกัน จังซี่นะบางคน ให้มาให้แต่ความฝันมาแต่ว่า เลขอย่างอื่นบ่ให้มาบ่าวหน่องก็เลย บ่ได้เอามาเว้า แต่เอามาเว้าปุ๊บคนก็จะถามหาว่า ไสล่ะ ไสทะเบียนบ้านทะเบียนรถไสอายุคือบ่เขียนลงนำประมาณนี้นะครับ จังไดก็เขียนลงให้ครบถ้วนนำ มันจะเอามาเว้าแล้วมันจังสิได้เอามาเปรียบเทียบใส่กันได้ นะงวดนี้ เฮาสิเป็นจังได เฮาบ่มีไผฮู้ครับแต่ว่าหวังว่างวดนี้เฮาอาจจะได้รับโชคใหญ่ไปนำกันงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะไปขอโชค หลวงปู่หมุน เนาะแม่ฮันนี่ หลายคนก็ถามมาว่ามื้อใดสิไปแม่ฮันนี่มื้อใดสิขอตาไข่มื้อใดสิขอหลวงปู่สวง บางคนก็ ฝากเป็นให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญขอโชคหลวงปู่สวงก็มีคือกัน เรา บางคนก็ให้อัดคลิปบางคนก็บ่ให้อัดคลิปก็แล้วแต่สะดวกครับผมถ้าผู้ใดให้อัดคลิปเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะเอา คลิปลงให้เบิ่งเพื่อจะเฮาจะ ได้เผยแผ่ตัวเลขไปนำกัน เผยแผ่บารมีหลวงปู่ไปนำเนาะครับเนาะ หลวงปู่สวงกระท่อมปลายหน้าบ้านบ่าวหน่องครับ นะงวดนี้ ตัวเลขสิเป็นตัวใดเดี๋ยวมาลุ้นกัน รับโชคไปนำกันงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดอ่ะย้ำเลขพี่แหวนอีกรอบหนึ่งครับผม สอง เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด หก อายุพี่แหวนสี่สิบแปดปี ก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดสวัสดีครับ